มันขโมงมาก
เอาขึ้นมาให้หน่อย
โอ้โห
เพราะว่าไอ้ซัมจิงหน้าตาน่ากลัวมากไม่น่ากินเลยอะ Sunswap ดีจ้า สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มีเสียงอะไรด้วยเมื่อกี้ วันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาทำคลิปรีวิวของกินเกาหลีนะคะ ที่อาจจะแปลกๆที่ไทยนิดนึง แต่ว่าที่เกาหลีเนี่ยคือเขากินกันแบบเป็นกิจจลักษณะเลยค่ะทุกคน มันคือไส้กรอกเลือดมีอีกชื่อหนึ่งก็คือซุนแดค่ะทุกคน มันจะเป็นแบบออกแนวคล้ายๆไส้อั่วบ้านเรานิดนึง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะทุกคน อย่างแรกที่ต้องมีก็คือหม้อต้ม จริงๆแล้วอันเนี้ยถ้าเป็นสำเร็จรูปอย่างเงี้ย คือมันสามารถทำได้หลายวิธีเนาะ
ใช่
เดี๋ยวซันจะใช้วิธีเป็นการต้มนะคะ ต้มเนี่ยก็คือเราต้องต้มทั้งอันนี้เลยค่ะทุกคน
ใช่ใช่
ทำไมเสียงกาฝากมันมาเป็นระยะระยะว่าแบบ เออ ใช่
เดี๋ยวสักพักจะยุไงกินเลยกินเลย
<laughs> มาค่ะ เอาเตามาเลย นี่ค่ะทุกคนตอนนี้หม้อเราพร้อมแล้วนะคะ อันนี้ซันจะใช้ไฟ 2,000 ก่อนนะทุกคน 2,000 วัตต์ ต้มให้น้ำเดือดก่อน แล้วก็ค่อยลดไฟลงมาเพื่อที่จะต้มไฟกลางนะคะ นี่ทุกคน ถ้าทุกคนเห็นแบบมันสะท้อนตรงนี้ทุกคน อันนี้นะคะมันคือน้ำจิ้มที่เราต้องกินกับไอ้เจ้าซุนแดของเราค่ะทุกคน ไปดูในวิกิพีเดียมานะคะ คือเขาจะมีหลายวิธีมากสำหรับการกิน ถ้าเป็นแบบที่โซลนะในวิกิพีเดียเขาจะกินกับที่เป็นอันนี้ค่ะ เกลือกับพริกไทยเป็นจิ้มกินอย่างนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นแบบปกติทั่วไปนะคะ คือเจ้าซุนแดเนี่ยมันจะขายในร้านข้างทางสตรีทฟู้ดเนาะ ขายรวมกันกับพวกต็อกบกกี้อย่างเงี้ย คือเขาก็จะกินกับซอสต๊อก แล้วก็อันนี้นะคะเป็นซอสซัมจัง ถ้าทุกคนนึกไม่ออกก็คือซอสที่จิ้มกินกับหมูย่าง เนื้อย่าง กินแบบจิ้มผักแล้วก็ห่อผักกิน อันเนี้ยเรากินที่นัมโพดงอ่ะทุกคน เรากินโดยใช้ซอสซัมจังนะ ถ้าซันจำไม่ผิดอ่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้น้ำเดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ ควันขึ้นแบบเยอะมาก บังหน้าเขาหมดเลย
มันขโมงมาก
ต่อไปนะคะก็คือเราต้องเอาซุนแดของเราเนี่ยใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย <laughs> ทีนี้ก็ต้มนะคะ ไปจนถึง 10-15 นาที มันก็จะเสร็จเรียบร้อยพร้อมกินเลยละกัน อะไรวะ
อะไรของแกเนี่ยฮะ
<laughs> เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน เขายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย ตอนนี้นะคะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มันมีความนุ่มขึ้นมากๆเลย แต่มันยังร้อนอยู่ เพราะฉะนั้นพี่ตังจะเป็นคนพิเศษของเขา
อะไร
เอาขึ้นมาให้หน่อย
โอ้โห
แล้วก็ <laughs>
อุ้ยดูดิดูดิ
อ๋อ เดี๋ยวเราเอาหม้อออกแล้วเรามาหั่นกันดีกว่าเนาะ
ได้ได้
นี่นะคะทุกคน มันก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ เดี๋ยวเราจะทำการเจาะมันออกก่อนนะคะ เพราะมันมีน้ำอยู่ข้างในนี้เห็นปะ โอ้
ไง
กลิ่นเหมือนเลือดเลย
เอาก็เป็นไส้กรอกเลือดเนาะ
โอ้ดูในกล้องดิดูไอติ่งนั้นน่ะไอติ่งที่มันแยกออกมาในกล้องอ่ะ <laughs> ทีนี้เราก็ต้องหั่นเป็นแว่นนะคะทุกคนตามแบบฉบับเกาหลีเลยร้อน
ไหนร้อนนะ
<laughs> ร้อน
นี่นิดหน่อยเอง
ร้อนเราไม่เท่ากัน มันจะเป็นแบบว่ามีไส้กรอกข้างในแล้วก็อะไรข้างในอีกไม่ใช่ไส้กรอกวุ้นเส้นพูดผิด ร้อนมือ นี่โง่ตั้งนานมีซ่อมนี่หว่านี่นะคะทุกคนข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้เลยมีทั้งวุ้นเส้นแล้วก็เป็นแบบเลือดข้างในเนาะเดี๋ยวเรามาลองกินกับอะไรกันดีไอ้นี่ดีกว่าง่ายๆเลยซอสโคชูจัง
กินกับอะไร
นี่ค่ะทุกคน นุ่มมากรสชาติเหรอ ไอซอสนี้กลบหมดเลย
แม่ค้าแม่ค้าขอชิมหน่อยแม่ค้า
กินกับซอสอันนี้เนาะ
อ่า
นี่ให้ดู นี่นะคะทุกคนเป็น แบบนี้ มันจะมีความนุ่มๆมีกลิ่นของเลือดคล้ายๆน้ำตก นิดนึงทำไมเงียบจัง
ว่ารสชาติมันกลมๆอ่ะ
<laughs> ไม่เด่นไปทางไหนจอกจืดๆด้วยซ้ำ
ในแง่ว่ายังไงเขาไม่ปรุงเหมือนของประเทศไทยอ่ะ
ใช่ทุกคนนี่ มันจะไม่เหมือนพวกไส้กรอกบ้านเราอย่างนี้นะคะ
เฮ้ยมีเตรียมมาด้วยเหรอ
ใช่คือเขาเตรียมมาจะเอามาลองเปรียบเทียบกันดูจะมีไส้อั่วกับไส้กรอกอีสานที่แบบใช้ไส้เหมือนกันเนาะเป็นลักษณะคล้ายกันแต่รู้สึกว่าของบ้านเราเขาจะแบบปรุงมาแล้วเรียบร้อย
เออ เออใช่
เป็นรสชาติที่แบบไม่ต้องจิ้มอะไรเลยซึ่งอันนี้มันจะมีความแบบน้ำซุปเลยพวกนั้นอะแบบกลมๆกลมกล่อมแล้วก็จืดๆแต่ของไทยเราคือแบบ
เออ
herb สมุนไพรนานาชนิดนะคะทุกคนน้ำจิ้มซัมจังใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่นะคะน้ำจิ้ม
เหมือนพริกกะปิเลย
จากซันจังจริงๆแล้วมันคือน้ำจิ้มเกาหลีเว้ย
แจ่วบองเกาหลี
มันก็ไม่ใช่ปลาร้าไหมล่ะ
<laughs>
ลองจิ้มดู มีความต่างออกไปจากซอสต๊อกเพราะว่าไอ้ซัมจิง
ซัมจิมซัมจิม น้ำจิ้มไงน้ำจิ้มซัมจิม
เพราะว่าน้ำซัมจัง <laughs> อันนี้มันซัมจังเอาใหม่ทุกคนเทคสอง เพราะว่าซัมจังมีกระเทียมแล้วมันจะเค็มกว่ามาก อร่อยเห็นในช่องที่เป็น ASMR เกาหลีอ่ะเขาจะแบบกัดกินอย่างนี้เลยหยิบขึ้นมาจิ้มแล้วก็แบบกัดกินเว้ย
เขาว่าดูดซูดเลยน้องซานซูตั้งแต่ต้นยันเป็นจบเลย <laughs> เหมือนกินก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว <laughs> นี่ค่ะทุกคนคือหน้าตามันก็แบบน่ากลัวเหมือนกันนะมันสีดำๆอะไรอย่างนี้เนาะ
เออมันมีหนวดด้วยนะ
<laughs> น่ากลัวมากเลยอ่ะ ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
ไม่ไง feel ไง feel มันเป็นไง
feel ต่างกันตรงที่อันนี้มันจะแบบกัดแล้วดึงกัดแล้วดึงอันนี้จะเป็นเกลือพริกไทยเนาะแบบของสูตรโซล สวัสดีจ้ามนุษย์เราจะมาจิ้มเกลือพริกไทย นี่นะคะ นี่อันนี้เป็นเกลือพริกไทยนะคะทุกคน หน้าตาน่ากลัวมากไม่น่ากินเลย อุ๊ย มันจะมีความเค็มแต่ไม่มากเพราะเราใช้เกลืออันนี้เนาะเป็นเกลือสำหรับทำสเต็ก
ใช่
มันจะแบบไม่เค็มเท่าเกลือไอโอดีนธรรมดาลองมากัดดู
อืมเค็มเค็ม
ถ้าเราจิ้มเกลือมันจะแบบดึงรสชาตินี้เพิ่มมากขึ้นอ่ะ
ใช่รสชาติมันดีขึ้นนะเว้ย
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นรสชาติที่คล้ายๆกับเครื่องในหมูเครื่องในมันเป็นรสชาติตับ
ไม่รู้เหมือนกัน
รสชาติเลือดอ่ะเนาะ
เออ
เดี๋ยวเรามาหั่นสวยๆกันดีกว่า
ปาซันทำหน่อยดิขอไส้กรอกเลือดที่หนึ่งครับ
<laughs> บอกเลยว่าไม่ทันขายอะทุกคน
คนเยอะใช่ไหม
หั่นช้า <laughs> ทำช้าค่ะ
เอาไว้ในระหว่างที่น้องซันหั่น
พี่ตังก็จิ้มกินเลย
นี่ปล่อยให้น้องซันหั่นไป
มันจะมีความเค็มของ กระเทียมของตัวน้ำจิ้มค่ะทุกคนน้ำจิ้มซัมจังอะ เป็นไงมั่ง
นี่เขาว่าถ้าปรุงเพิ่มอีกนิดนึงนะมันจะกลายเป็นรสชาติคนไทยเลยใส่มะนาวเพิ่มน้ำปลาน้ำตาลและที่ขาดไม่ได้เลยผงชูรสแจ่วบองแจ่วบองแจ่วบองเกาหลี
ไม่ใช่มันคือซัมจัง
ป้า
นี่
ขอไส้กรอกไทยจานหนึ่ง
ใครป้าแกไอ้บ้า อันนี้จะเป็นไส้อั่วนะคะทุกคนเป็นไส้อั่ว
เฮ้ยไม่ใช่ไส้ลื้อไส้อั่ว
นี่อันนี้คือไส้อั่ว โอ้แม่เจ้า
โอ้
โอ้ยทุกคนอร่อยกว่าจะรู้สึกว่าอันเนี้ยต้องกินกับน้ำจิ้มอื่นๆส่วนของไทยเราที่เป็นไส้อั่วไส้กรอกพวกเนี้ยก็คือแบบ
ใช่
original เลยมันปรุงมาแล้วเรียบร้อยเนาะ
อืม
ใช่
อร่อยเฉยๆเอาไส้กรอกวุ้นเส้นด้วยครับ อุ้ยใหญ่นะเนี่ย
ใช่คืออันใหญ่มากเลย
อืม เฮ้ยอร่อย
แต่มันไม่เปรี้ยวอ่ะ
เอาไม่ให้ไส้กรอกเปรี้ยวเนาะไหนเราลองกินกับน้ำจิ้มซัมซังดิ
ไปรอดแล้วเนี่ยมีน้ำจิ้ม ซัมจังกับไส้กรอกอีสานบ้านเรา
ไม่ได้ <laughs>
ขนลุก
ไหนลองซัมจัง
ไส้อั่วคือไม่เอาแล้วพอเหอะ
<laughs>
มันไม่ได้อะพี่ตัง
นี่ โบ๊ะเขาให้
ไม่ติดเลย
ไม่ติดไม่ติด นี่ครับ
บ้ามันกินได้หรอ
แจ่วบองเกาหลีโฟกัสดินี่แจ่วบองเกาหลีทุกคน
<laughs> ไม่เอา
<laughs> เฮ้ยมันไปในทางเดียวกันเลย
ใช่หรอ
เออ
แกล้งเขาปะเนี่ย
เฮ้ยพูดจริงพูดจริงพอมันมีสมุนไพรปุ๊บอะมันทำให้แจ่วเกาหลีเนี่ยดีขึ้นมาเลยเว้ย
มันไม่ใช่แจ่วเกาหลี
ลองชิมลองชิมลองชิม
เขาว่าเขาโดนหลอกแน่เลยว่ะ
เอาชิมชิม
นี่นะคะทุกคน อุ้ย
อุ้ยใช่ไหมล่ะ
อุ้ยมันเพิ่มความเค็มเว้ย
เออมันเพิ่มความเค็มมันไปในทางเดียวกันเลย
อุ้ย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  นี่ อย่างนี้
คืออร่อยจริง
มันจะมีความแบบเค็มๆกระเทียมกระเทียม
เออ
มันจะเสริมรสแบบให้เข้มข้นมากๆอ่ะ
นี่นะทุกคนไส้อั่วใครทำไส้อั่วนะเอาซัมจังไปผสมด้วย
อร่อย
อร่อยเห็นไหมล่ะ
อร่อยจริงๆ <laughs> ไปค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวมาสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะจะบอกว่าไส้กรอกเลือดนะคะซุนแดสามารถกินได้โดยอร่อยที่ใช้น้ำจิ้มต่างๆเนาะ
ใช่
เพราะว่ารสชาติ original มันเนี่ยมันจะมีความแบบจืดๆนิดนึงสำหรับกินกับน้ำจิ้มกินกับแบบพวกกับแกล้มต่างๆอื่นๆ
อืม
แต่ถ้าเป็นแบบไส้กรอกของไทยเรา original ปรุงแต่งมาเรียบร้อยแล้ว พร้อมกิน ก็วันนี้นะคะ ก็สรุปประมาณนี้เนาะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะเอาอาหารอะไรมาทำเนี่ย ก็ติดตามดูแล้วกันเนาะ
ได้เลย
บ๊ายบายค่ะ อะไรไปปิดดีอะ
อะไรปิดดี
ซัมจัง
ซัมจังซัมจัง
แถวเกาหลี ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย